ครับ
คือน้องหมวยอ่ะเราถามว่าหมวยราคาเนี้ยได้อะไรยังไงน้องหมวยบอกไม่เป็นไรพี่ ชาวบ้านได้มีงาน
อ่าฮะ
ใช
ได้ปล่อย่ไปหนูได้ไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไรเลย
ที่บ้านมีงานทำกินนะคะ ที่โรงงานจะมีลุงป้าน้าอาแล้วก็คนแก่แถวบ้าน
อ๋อเป็นวัยเกษียณสำรา
ใช
ใช่
่ค่ะ
ญ
มาทำที่โรงงาน
อ่า
น่ารักอ่ะ
ค่ะ
อ๋อก็คือให้เขาได้มีงานเนาะ
ใช่ค่ะ ให้แถวบ้านได้มี
ใช่
อูน่ารักมากน่ารักมาก
งาน
แบบเหมือนอารมณ์วิสาหกิจชุมชนวันนี้ต้องบอก
ครับ
ใช่
เลยว่าเป็นการ support กันและกัน
แต่เงินเดือนเดือนคนละ400,000นะ
ฮะ
เนี่ยคุณลุงคุณป้า
เราไปสมัครไหมเราไปสมัครไหม
คุณลุงคุณป้า
ไปแม่ดูกันนะถ้าจะ400,000
ใช่ จริงค่ะ
ใช
ใช่ถูกมากเลยค่ะ
่
เป็นราคาที่อยากเอามาให้ทุกคนในช่วงปีใหม่อย่างที่พี่เป๊กบอกนั่นแหละ
จริง มีคนถามว่าเตียงสูงสามารถคลุมหมดไหมครับ
เตียงสูง
หมด
10 นิ้วปูได้นะคะเตียงสูง
10 นิ้วเนาะ
10 นิ้ว
มาตรฐาน 10 นิ้วปูได้เลยใช่
มันก็คงสุดแล้วแหละ10 นิ้วอ่ะมันจะมีสูง
8 นิ้ว10 นิ้วปู
นี่มาตรฐาน
กว่านั้นหรอ
ได้
เลยนะคะ ยางรัดมุมอย่างดีเลย
บางคนใส่ topper
topper ออกเอา topper ออก
สูงขึ้นไปอีกใช่
อันนี้จะได้ถึง 10 นิ้วค่ะสุดๆ 10
ครับ
คุณ JP ได้ราคาดีมาก
นิ้วเลยนะคะแบบนี้เลย 99 บาทนะ รีบกดได้เลยนะคะของ
โอ้มีคนซื้อได้ 84
แล้วคนซื้อได้84เยอะมากทุกคน
ยอดเลยอ่ะ
ได้ก็ไม่ได้แล้วมั้ง
ใช่
84นี่เหมือนข้าวจานหนึ่งเลยนะ
ใช่
ค่ะใช่
ถ้าเป็นผม84ผมจะก็แล้วตอนนี้ 450,000 แล้วครับโอ้ย
นี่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 
อันนี้มีแต่ผ้าปูไปก่อนนะค
ใช่
นี่
ใช
ะมีแต่ผ้าปูไปก่อน
่
นี่ดังเปี้ยเห็นไหมนี่
ราคานี้นะ
ครับ
ไปก่อนเลย
นี่ดังเปี้ยนี่
คือตอนนี้เทศกาล84เขามากันเพียบเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ผ้าอะไรผ้าคอตตอนครับผม
พักตอนค่
ครับ
ค่ะ84 000 คูณ 100
ะ
ยิ่งซักยิ่งนุ่ม
ครับ ทุกคนเคยเป็นไหมครับเวลาที่ซักผ้านวมเราเป็นขุยแล้วมันเป็นขุยแล้วมันยุ่ยต่างๆมันนอนไม่ได้แล้วแต่วันนี้ผ้าปูแบบนี้คือการตั้งใจเขาใช้วัสดุอย่างดีนะครับแล้วกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เป็นกลุ่มชาวบ้านนะครับที่มาช่วยกันเย็บเข้ามุมต่างๆเนี่ยเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ
อ่า ใช่ใช่ นะครับ
ไม่ยุ่ยสิปะโถพ่อ
ไม่อันนี้ไม่ยุ่ย
ยุ่ยเลย
อันนี้ไม่ยุ่ยเลยค่ะอันนี้เป็น
ยุ่ยก็ดียุ่ยก็นุ่มดียุ่ยก็ใช้ได้ดีนุ่มๆหัวเลย
เอาจริงๆเวลาซักแล้วมันเป็นปมเป็นขุยอะนอนไม่หลับนะครับ
นอนไม่หลับ
มันเหมือนมีอะไรเหมือนมีทรายอยู่บนเตียงอ่ะ
มีสายแต่นี่ไม่มีนะคะมีไม่มีนะคะ
ตอนนี้เขาบอก999บวกแล้วเร็วๆทุกคน
ฮอตแล้วตะกร้าฮอตแล
ม้
ตอนนี้ 99 บ
ว
า
วกแล้วนะคะกดได้เลย
กดเลยนะครับซื้อเป็นของขวัญช่วงปีใหม่ก็ได้นะเนี่ยนี่เอาสีเขาดูหน่อย
ใช่
สีให้ดูทุกคนมันมีหลายสีหลายแบบ
มีหลายสีหลายลายนะกดเลือกลายได้เลยนะคะทุกท่านกดเลือกลาย
ทุกคน กดเลยกดเลยเด้
คือต้องบอ
ได้เลย
อ
กว่าคูปองในช่องพี่ย่านี่สุด
ลายน่ารัก
จริงอ่ะ
จริง พี่ย่ากับพี่เป๊กนี่เป็นลูกรัก TikTok เลยนะเนี่ย
คูปองเยอะมากเลยค่ะ
คูปองเลิศมาก
ต้องบอกว่าเนี่ยได้มีโอกาสไปไลฟ์ในช่องต่างๆไม่เจอ84นะ
จริงเหรอ
วันนี้เราเจอ 84จริงๆ
จริงๆค่ะ
สุดแล้วเนี่ยราคานี้สุดเลยอ่ะ
84 ที่นี่สุดมาก
วันนี้คูปองสุดมากวันนี้
ใครที่ถามว่าแคนดี้กดซื้อหรือยังกดแล้วนะคะกดแล้วนะคะมาเพื่อกดค่ะแล้วตอนนี้ของเต็มบ้านเลยพี่ย่าตั้งแต่วันนั้นที่เรา
1 นาทีสุดท้ายนะ จะปิดตะกร้านี้แล้วนะคะ ใครจะกดกดได้เลย 49 วิกดเลย
ของเต็มบ้านเลยอ่ะ
เดี๋ยว
99 บาทจ้า
เจอพี่หน่วงทุกช่องใช่เลยค่ะ
เจอพี่หน่วงทุกช่องใช่ไปหมด
ดังมากนะเป็น TikToker นะ เป็นดาวเป็นเดือน
แต่วันนี้มาสร้างความสุขต้องบอกว่าสนุกมากทุกคนบรรยากาศสดจริงๆที่มาอยู่ใกล้คุณพ่อคุณแม่เรารู้สึกอบอุ่น เรารู้สึก
มันสนุกอยู่คนเดียวดูดิ
หนูก็สนุกด้วยอยู่นะ
พ่อสนุกจะตาย
คนดูก็สนุก สนุกมากเห็นไหมคุณเล่าเรื่องจากแม่หยกแม่หยกคือใครพี่อ้น
ฮะ
แม่หยกเนี่ยเล่าเรื่องจากแม่
แม่หยกอะไรอ่ะ
อ่ะทุกคนแล้วตอนนี้จ้า 460,000 แล้วเร็วๆ5 วินาทีสุดท้ายของี้ขอ10 วินาที
อ่ะ
อ่ะ 10 วินาทีสุดท้าย
10 วินาทีใครกดไม่ทันเอาลงแล้วนะ
อ่ะ
ทุกคนไม่ได้ราคาเร็วนะจะกลับไปที่ราคาเดิมคือราคา
ใช่ ที่ราคา390 บาทเป็นราคาเดิมนะคะราคาจะเด้งนะถ้ากดไม่ทันไลน์นี้นะคะไลน์นี้จะได้99
เห็นไหม
บาทรีบกดได้เลยจ้า
ดังนั้นขอนับเขาดาวนะครับทุกท่านที่กดนะครับมา10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 หมด
7 4
เก็บค่ะ
ครับโอ้ยเสียดาย
ไปค่ะตัวต่อไปค่ะ
นิมนต์หลวงพี่
อ่า
มา
เพลงฝรั่งร้องไม่เป็น
มาแล้วเดี๋ยวหมวยเทให้
มีอะไรที่เปิดแล้วบ้างไหมจ๊ะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้ท่วมมากไม่
พี่อ้น
บ้า
จบปุ๊บเอาออกไวมาก
ได้
ที่
เรามืออาชีพเรามืออาชีพ
ก็มีไป
ไปมาเข้าสินค้าใหม่
อันนี้อะไรจ๊ะ
ไป
อันนี้วิตามินซีเมอร์ลีนค่ะ
ไปไหน
วิตามินซีเมอร์ลีนมีกูต้าด้วยนะคะตัวนี้นะ
เขายืน
วันนี้มีโปรพิเศษมาให้ด้วย
ขอแต่มีเธอเธอก็พอใจ
เงินและทองอะไรก็ไม่เอาไป
มีแต่เธอลืม
ความเหงา
นั่นว่าพอ
แล้ว
ไม่ค่ะนี่เลย
พี่อ้นมา
สิ่งใด
ดูเหมือนมีค่า คนไทยและคว้ากันไป ไม่ขอยืนยื้อให้ในใจฉันขอเธอคนเดียว
โลกของคุณจะ
เป็นของใครไม่เคยจะคล้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอให้ใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
อะไรมาอะไรก็ไม่
ยังไงครับคุณแคนดี้อันนี้คืออะไร
สำหรับตัวนี้เป็นวิตามินซีเลยตัวนี้อ่ะ ค่ะ
อุ้ยคุณพ่
พ่อต้องเติมวิตามินหน่อย
องานไวมาก
วิตามินพี่ไม่มีเลยหรอ
คุณแคนเทให้
คุณแคนขอชื่นชมคุณพ่อหน่อยระหว่างที่พวกเรากำลังเพลิดเพลิน ร้องรำทำเพลงกันคุณพ่อทำการชง product แล้วพี่อ้น
เรียบร้อยอ่ะที่บ้านเลยค่ะคุณหมวย
นี่คือคุณพ่อเห็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องเข้าสู่ product คุณพ่อกินรอเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือคุณภาพและงานแบบงานอาชีพมากสำหรับตรงนี้ทำไม
นี่เดี๋ยวพี่ย่าชงให้ดูแล้วนะคะ
ขออนุญาตชงให้ดูนะครับโดยพี่ยา
พี่ย่าชงให้ดูแล้วค่ะ
เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรคะคุณหน่วง
ต้องบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยวันนี้สำหรับใครที่อยากจะสุขภาพดี วิตามินซีเป็นหัวใจสำคัญนะครับดังนั้นวันนี้การที่เราจะดื่มอะไรสักอย่างก่อนนอน
วิตามินซีวิตามินซี
หรือว่าเราจะมีความสุขกับการที่เราได้ทำงานแล้วก็สดชื่นวันนี้วิตามินซีเข้มข้นนะครับที่มีส่วนผสมของกลูตาไทโอนนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่เราอยากให้ทุกคนได้ดื่มนะครับจากประเทศอิตาลีเลย
ครับ
ส้มเลือดจากอิตาลีเลยนะคะ
นะครับเป็นส้มเลือดนะครับ ตัวนี้เห็นคุณหมวยบอกว่าดื่มแล้วได้รับผลลัพธ์ยังไง
ใช่ตัวนี้นะคะดื่มแล้วนะจะช่วย fresh ด้วยนะคะแล้วก็อาจทำให้ผิวกระจ่างใส
พิธีกรอวยเจ้าของบ้าน
วิตามินซีเนาะวิตามินซีเราต้องดื่มกันทุกวันอยู่แล้วเนาะพี่ยาใช่ค่ะสดชื่นผิวกระจ่างใสไวนะคะช่วย
สดชื่นใช่ค่ะ
boost ผิวนะใครที่แบบจะเตรียมผิวใส่ปีใหม่แบบนี้วันละ2 ซองอัดเข้าไปได้เลยนะคะ boost ผิวได้เลยอร่อยคือแบบเป็นรสชาติไงบ้างคะชอบไหมคะ
อร่อยค่ะน้ำส้มแบบ อร่อยเลยอ่ะ เท่าไหร่อะคะเนี่ย
เป็นเหมือนน้ำผลไม้
น้องหมวย
หมวยมนตราน้องหมวยครับน้องหมวยน้องหมวย
หมวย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 
ยังไงคุณพ่อ
ธัญญาพูดไม่เต็มที่หรอกเพราะว่าเขา คุ้นเคยแก
ไม่ทำวิตามินซีเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่น่ารั
เขาก็ดื่มน่ารักมาก
ก
วิตามินซีอ่ะมันก็ให้ประโยชน์กับร่างกายไง
ใช่
ใช่
เราก็อยากรู้ว่ารสชาติ
กินได้หมดกินได้หมดอันไหนก็ดีหมด่ใช่
ใช ทานได้หมด
ของพี่ย่าก็อร่อยของนี้ก็อร่อย
ลองชิมลองชิม หลังจากพี่ธัญญารีวิวแล้วคุณพ่อครับทานไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้โหสดชื่นมากเลย
โอ้ย
<laughs> พิธีกรนำทางดีมากเลยนะพิธีกรอ่ะ
พ่อ
กระสอบใหญ่เลยนะคะเนี่ยถุงนี้จะเป็น30 ซองเล็กเลย
เดี๋ยวมาหาพ่ออีกรู้สึกเป็นแบบพ่อลูกที่พลัดพราก
รอบหน้าขอ2
รอบหน้ามา
อย่างเช่นแบบ
ชั่วโมง
อีกนะพ่อ
จาก 2
นี้นะคะจะเป็น
เดี๋ยวรอบหน้าพ่อหนุ่ม
ชั่วโมง
30 ซองเนาะหวยก็จะให้เป็น1 แถม1
มา แล้วตอนนี้จะ 480,000 แล้วครับเร็วๆครับทุกคนจะ 500,000 แล้ว
เดี๋ยวเราเข้าสู่500,000ด้วยกันนะคะโรคไตกับเบาหวาน
ใส่โซดา
500,000
ทานได้
อร่อย
แล้วเลิกเลยทุกคน
ได้ค่ะเบาหวานทาน
ได้ค่ะ
ถ้า 500,000 เนี่ยเหมือนเป็นคำอวยพรและให้พรจากคุณพ่อกับคุณแม่บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเข้ามา
ได้เพราะตอนนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะไม่มีน้ำตาลเลย
500,000 แตกเลย
กี่บาทคะกี่บาท
ใช่
อ่ะขอราคาจริงๆครับคุณหมวย
ราคาจริงๆเลยค่ะเซตนี้ปกติ790 บาทหมวยให้1แถม1นะคะจะเป็น60ห่อ60ห่อเล็กแบบนี้นะคะใช่60ซองแบบนี้นะคะตกแค่วันละ3 บาทเอาไปเลยวันนี้1แถม1เหลือแค่179 บาท
เฮ้ย
ปลายทางจ้า
ไอ้ชิบหายของเราเจ๊งเลย
ยัง
คุณพ่ออย่าตกใจเดี๋ยวคุณพ่อตกใจ
นี่มันขายทับเปอร์
เออ
เหลือ 169 บาท
1แถม1
ทุกคน
169 มีคูปองค่ะ
ได้ 2ถุงใหญ่แบบนี้
จริงเหรอ
สองสอบสอง
จริงพี่แอน
สองถุง
สอบ
ดู
ใหญ่
สอง
จริง
สองสอบไปเลย
สอบใหญ่เลย
โอ้เนยของเราอยู่
สองถุงใหญ่169
ใช่
ตายแล้ว
ทุกคน
ตอนนี้ของเราพักก่อนซื้อของคุณหมวยไปก่อน
169 วิซีเมอรินค่ะ
เห็นไหมเขาบอกคุณพ่อรีวิวที่จริงใจเดี๋ยวพูดไปเล่นไปกดได้เท่าไหร่นะน้องแอนนี่กดได้จริงเหรอ
169
ได้เท่าไหร่
เขาบอกอะไรนะ
169
กดได้69คืออะไร
69
100
กดได้69หรืออาจจะเพิ่งช้อปปิ้งครั้งแรก
69
ครั้งแรกเหรอคะ
น่าจะ
ทาน
คุณผู้
169
ตอนไหน
ชม
นะคะ
คะ
ทานตอนเช้าได้เลยนะคะ Boost Energy ตอนเช้าได้เลยนะคะ
69 บาท
หรือจะเป็นทานก่อนนอนได้นะคะ2รอบได้เลย วันละ2ซองได้นะคะ ได้2กระสอบใหญ่แบบนี้เลยนะ ใช่ตอนแรกเคยแถมกำไร แต่วันนี้ลูกค้าบอก ลูกค้าแบบชอบทานรสชาตินี้แล้วก็เลยจัดโปรให้แบบนี้นะคะ2ห่อใหญ่แบบนี้เลย พิเศษนะคะ1แถม1
ผสมได้หมดเลยค่ะ
ผสมได้หมดครับ
ผสมกาแฟดำยิ่งอร่อย
ใช่
จริง
ให้นมลูกทานได้ไหมคะ
ค่ะ ให้นมลูกไม่แนะนำค่ะมัน
160 เองพี่นะมัน
โอ้เราไม่ใช่ไม่ผมไม่ครับโอ้ยเกือบใส่ผม
ใช่เพราะตัวนี้มีกูต้าด้วย ส้มเลือดจากอิตาลีเลยนะคะรีบกดได้เลย1 แถม1นะคะ
อย่างปานี่คุณพ่อที่อย่างปานี่
ทานพร้อมอาหารได้เลยค่ะ วิตามินซีค่ะ
ขอเบิกเงินค่าเครื่องดื่มยังไม่ได้เลย
ใช่
เอาเหรอคุณพ่อยังไงครับ
บ้าน
มาตรฐานนะคะ นี่1แถม1นะ ทานได้ตั้งแต่10ขวบขึ้นไปค่ะ
155 คืออะไร
159 บาทนะจ๊ะ60 ซองค่ะ
มีบางคนได้155ด้วยเหรอ
มีลูกค้าบางท่านได้155 แล้วแต่โปร
ทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
10 ขวบขึ้นไป
10 ขวบ
10ขวบขึ้นไป10ขวบขึ้นไปก็แล้วรสชาติอร่อยเหมือนเราทานวิตามินซีนะคะตัวนี้มีส้มสีเลือดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
มี่ส่วนประกอบ
ส้ม
พวกส้มพวกอะไรเนี่ยรสชาติชัดมากเลยนะอร่อยเลยนะ
เลือดอีกแล้วชัดเจนเลยเนี่ย่
ใช ค่ะ
อร่อยมาก ทุกคนต้องบอกว่าสดชื่นมากเลยสำคัญคือช่วงเนี้ยอากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกต่างๆนะครับการใช้เสียงคือหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมผมพูดได้ตลอดฝนตกต่างๆผมดื่มตัวนี้เป็นประจำ
ครับ
อ๋อ
ย้ำตรงนี้เพื่อสุขภาพของคุณ
กลางร่มเนี่ยมึงไม่ได้เกี่ยวเลย
กลางร่มก็สำคัญ
พ่อก็จริงใจเกิน
กลางร่มก็สำคัญนะคุณพ่อ
มึงเดินตากฝนเหรอ
ไม่ใช่ครับแต่เหมือนอากาศเวลาเราไปลงน้ำคงน้ำค้างไงพ่อ เราต้องดื่มทุกคนครับกดเลยครับเพราะตอนนี้กำลังจะก้าวสู่
ใช่ค่ะ
500,000 บาทแล้วจ้าคุณพ่อ
กดได้199ก็ยังถูกอยู่นะคะเป็น 1แถม1นะ
เอาอีก 3 นาทีแล้วเอาให้ถึง
กดได้199ก็ยังถูกอยู่นะคะ ได้1แถม1แบบนี้เลย
อร่อยเลย
60ซองนะคะ ตกแค่ซองละ3บาทเด้อ รีบกดได้เลยจ้า
เท่ากับสุขภาพวันนี้จ่ายแค่วันละ3 บาท
ใช่
3 บาททุกท่านต้องบอกว่าวันนี้หลายๆคนที่กดไป2กระสอบใหญ่แบบนี้นะทุกคนดูคุณหมอให้ดูนะครับใหญ่แบบนี้เลยแล้วข้างในยังมี60ซองเล็ก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกคนกดไปเลยเนี่ยคุณพ่อถือแล้ว
นี่ถึงแล้วทุกคนไอ้ที่เขาเรียกว่าสองกระสอบเนี่ยทุกแบรนด์เนี่ยนะ พับครึ่งมาเหลือแค่นี้ จริงๆไม่กระสอบเขาเรียกถุง
เขาเรียกถุง
พวกมึงก็เวอร์ นี่นะกระสอบแล้วก็สารแล้ว
สองถุงใหญ่ดังนั้นผมทำตามคุณพ่อเลย
สองถุงใหญ่
งานขาย
คุณพ่อบอกอะไรความเป็นคุณลูกปฏิบัติตามทันทีไม่รอสิ่งใดดังนั้นทุกท่าน2ถุงใหญ่นะครับมี60ซองเล็ก60ซองเล็กทุกคนรีบกดเลยตอนนี้
คุณภาพ พ่อเรา
สองเล็กทำไมต้องมาหันหน้ามามองพี่เลยใช่ไหม
ไม่กลัวพูดผิด
อะไรนะ
พ่อเรามันมาก
ทุกท่านตอนนี้อีกประมาณอีกนิดนึงไม่กี่พันจะครบ 500,000 จ้า
เย้ ขอคูปองลดอีกอันมีแหละมีแหละเขาส่งมาให้เพราะว่าช่องพี่ย่าคือลดมาก
จัด TikTok จัดเลยนะคูปองลดอีก
จริงนะที่อื่นเราก็จะไม่ได้ขนาดนี้ช่องพี่ย่าเลิศมากเลยนะคะ จริง TikTok น่ารักกับพวกเรามากเลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
โอ้ยคุณพ่อขอบคุณ TikTok พวกเราก็ขอบคุณ TikTok ด้วยนะ
อร่อยค่ะอร่อย
ทุกคน รีบกดเลยนะครับ เพื่อสุขภาพดีก่อนปีใหม่หลายๆคนบอกว่า
เร็วดิ
เฮ้ยอีกนิดเดียวพ่อ อีกนิดเดียวจะ500,000แล้ว
อีก5,000อีก5,000ทุกคน
ช่วงปีใหม่ใครจะกลับบ้านอยากจะ boost ผิว ให้ผิวมีความกระจ่างใสสดใสจนคนที่บ้านถามว่าไปทำอะไรมา ตัวเนี้ยทานได้เลยสวดมนต์ไหว้พระ
โตสม
แล้วครับคุณพ่อขอพรแล้วขอให้ถึง 500,000 ซาภาควะโตอาราโตเฮ้ยคุณพ่อ
เรียกท่านดวงดาวทั้งหลายแหล่
คุณพ่อ
พระอินทร์พระพรหม
อุ้ยคุณพ่อ
จงให้ถึง500,000เดี๋ยวนี้
เร็วๆ อีกนิดเดียว
สาธุอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวคุณพ่อ อีกนิดเดียวทุกคนรีบกดเลย เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเร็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 ว3,000 กว่าบาททุกคน เร็วๆครับ3,000 กว่าบาท กดแค่อีกประมาณ 10 คนอ่ะขอดูยอด ขอดูยอด หลายคนเราไม่เห็นยอดไม่โชว์ยอด หลายคนว่ารอบนี้โชว์มามามาทุกคน
มา
มาค่ะ
เราจะมาฉลองด้วยกัน เพราะเนี่ยคือพรจากพ่อและแม่
เป่าคาถามหา
อ่ะกด โดนหัวใจคนสวยให้มาลง
เสน่ห์
อีกนิดเดียวครับทุกคน
เร็วเร็วเร็ว
เร็วๆอีกสาวเล็ก ทางพระเอกลิเกอีกนิดเดียว ทางแม่ค้าหาบเล่ ทางที่อยู่โรงงานเร็วๆทุกคนอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวขอเร็วๆถึง ทุกคนอีก 10 ออเดอร์ อีก 10 ออเดอร์เร็วๆเอ้ยถึงคุณพ่อ เร็วๆเร็วๆทุกคน เฮ้ย1,000 กว่าบาท ไป
2,000
จบเพลงนี้ขอให้แตกเลยนะมา บ้านอ่ะช่วยกันร้องครับมา ที่ต้องอกหักเฮ้ยคุณพ่อ ให้คนรักนานนานเป็นหัวใจชาวบ้านอีกนิดเดียวครับทั้งวันถิ่นฐานเมืองไทย1,000 กว่าบาทถึงแน่นอนเอ้ยคุณพ่อวนา ทางคาถาทางนี้พบคนใจดีคุณพ่อเตรียมตัว อย่าได้มีแฟนใหม่ อีกนิดครับทุกคน คน
อีก2ออเดอร์เท่านั้นนะคะ
จุนต้นน้ำใจ ก็ต้องรักใครอีกนิด จะไป เกลียดเรา3ออเดอร์สุดท้ายแล้ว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 ออเดอร์สุดท้ายออเดอร์สุดท้าย โอ้ย500,000 500,000 500,000โอ้ เร็วๆทุกคน เร็วๆชูสุดท้ายเย้
500,000มาแล้ว
คนอื่นเขารู้
ถามผม
วันนี้จะสิ้นเดือน
กลางเดือนอยู่ไง
โอ้ยคุณพ่อ
ใช่
คุณพ่อคำอวยพรแล้วคุณพ่อก่อนเข้าเนี่ยคุณพ่อเป๊กบอกว่าหันไปมีพระอยู่ด้านบนพวกแกก่อนเข้าไหว้พระกันก่อน วันนี้ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นบุคคลก็คือคุณแม่กับคุณพ่อที่ได้มีโอกาสให้เรามาไลฟ์สดขอบคุณมากครับ มาจริงนะพ่อเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกนะพี่ย่า
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่มึงไม่เกี่ยวเลย
มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
พ่อ
หนูลูก
มาด้วยกันลูก
หนูลูกค้าหนูลูกค้า
ขอบคุณพี่ย่าครับขอบคุณพ่อครับ
อันนี้
ได้
วางก่อนถ่ายรูป
จบแล้ว500,000นะเห็นไหมคุณพ่อบอก รอบหน้ามาอีกพร้อมผ้าปูและผ้านวม ให้เจอกันเอาถ่ายรูปทุกคนโยนเข้ามาถ่ายรูป500,000 5
ผ้าปูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอน้องนัทขอถือ500,000ขอถือ500,000นะ
ได้ค่ะ
แล้วเล็กมากกันละให้เรา
เห็นไหมเอ่ย
เห็นไหม เห็นไหม ขอบคุณแคนดี้มากเลย เดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปที่บ้าน
ไปค่ะไปค่ะ
ในเวลานี้ ฉันขอทิชชู่หน่อยได้ไหมคะขอทิชชู่หน่อยตรงนี้มันหก
ครับ
เจ๊แคร์อ๋อเจ๊แคร์ยังไม่กลับ
เจอน้อง
เจ๊แคร์ติดลมวิตามินถึง
อเล็กทำช่อง cover พี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็จะมีพี่หนุ่ม
โอ้ยนี่ปะ
พี่เป๊กหน่อยนัดรูป
เมื่อกี้
เอาโทรศัพท์อะไรคะเจ้าของแบรนด์
ใช่ใช่นี่ อ๋อของแคนดี้ปะ ของแคนดี้เหรอ
พี่หนุ่ม โอ้ยเกือบได้กลับมาอีก
สักครู่สักครู่ สักครู่ มาแล้ว อย่าง
ไม่เจอกันใหม่นะ
เข้าได้แล้ว
มาอีกมาผมพนมเลย
อู้ เบา
แล้วมันนั้นเป็นน้อง เคจี้นะ ดีไหม
ได้
น่ารักนะ
อ๋อเชิญครับเชิญครับ
190,000ใน
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
กลุ่มนี้นี่เองนั่งสนุกกันอยู่ตรงโต๊ะแหมเหมือนเป็นบ้านเองเลยล่ะ
แซวแล้
ให้เขาสนุกกัน
ได้เลยค่ะ
พวกเราด้วย
ไม่พี่เป๊ก
อีหนูเข้ามากันทั้งหมู่บ้านเลยลูก
ลูกเอ้ย โอ้หนูมากันหมดเลยเหรอลูกเอา
ได้จ้าเขามากันทั้งโรงเรียนเลยค่ะ
เอาเลย
ผู้อำนวยการก็มาอะไรก็มากัน
โอเคค่ะเชิญเลยค่ะมีใครอีกลูกเข้ามาเลยเข้ามาเลยลูก
แบรนด์อะไรคะแบรนด์ชื่ออะไรคะ
มิลาคอสเมติกค่ะ
มิลาคอสเมติกสี่สาวชื่ออะไรบ้างจ้าโอ้โหนะเลือกไม่ถูกเลย สี่สาว
สวัสดีค่ะชื่อล่านะคะ
ฮะชื่ออะไรนะ
หนูนั่งข้างบนก็ได้
น้องล่าก็คือมิลาเนี่ยเหรอ
ก็ได้ค่ะ
มิลาชื่อ
เอาออกไปแล้วครับเอาออกพี่
น้องล่าแล้วน้องอะไรอีกคะอ๋อปิด